แมนดารินบุฟเฟ่สาขาพระรามเก้ามาสองจ่ายแค่หนึ่งทุกคน เขาจะมีให้เลือกทั้งหมดสามเซตสามราคานะคะ ส่วนวันนี้เราจะเลือกกันแบบโกสามเก้าเก้าค่ะ อันนี้จะไม่รวมน้ำนะทุกคน ในเดือนรอมฎอนนี้ร้านเขาจะเปิดเที่ยงคืน แต่ว่าต้อง walk in เข้าไปจองก่อนเท่านั้น วันนี้ลินมากันสองคนกับสามีนะคะ มาถึงเขาก็จะให้เลือกน้ำซุปเลย จะมีทั้งหมดสี่น้ำนะคะ เราเลือกมาเป็นน้ำดำกับหม่าล่าค่ะ ส่วนน้ำที่ลินกินนะคะ จะเป็นชาเขียวมะลิหอมมาก ความที่สามีอยากกินมาก ขี่มอเตอร์ไซค์จากมินบุรีนะคะ ไปจองตั้งแต่สี่โมงเย็นตอนนั้นคือเหลือประมาณห้าโต๊ะแล้ว เขาจะมีทั้งหมด สิบสอง โต๊ะนะคะทุกคน เวลาสั่งอาหารก็สแกนจาก คิว อาร์ code นี้เลย นี่ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดที่มีในร้านนะคะ เราเลือกเป็นโกใช่ไหม เราก็จะสามารถเลือกกินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่ติดใจมากๆคือเกี๊ยวซ่ากับเนื้อสไลด์ ยู เอส ทุกคนคือมันดีมาก น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะ แต่ว่าลินรู้สึกว่าติ่มซำมาลินเฉยๆ เขาจะจำกัดเวลาในการกินทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน เกี๊ยวซ่าก็คือสั่งแล้วสั่งอีกชอบมาก มีชีสด้วยนะ อันนี้เป็นซาลาเปาทอดลาวาไข่เค็ม รอมฎอนนี้ชาวมุสลิมอย่างเราก็จะกินได้เฉพาะตอนกลางคืนใช่ไหมล่ะ ก็คือใส่ไม่ยั้งจ้า ความที่แบบชอบเนื้อ ยู เอส มาก ก็คือสั่งมาหลายถาดมากนะคะ ค่อยๆสั่งนะไม่ต้องวู่วามเพราะอาหารเสิร์ฟไวมาก ส่วนตัวก็คือชอบเลยนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ไม่ถูกปากนะคะ แต่ว่าเราก็เลือกกินบางอย่างที่รู้สึกว่ามันอร่อยสำหรับเรา แล้วก็ปิดท้ายด้วยไอติมค่ะ อันนี้ก็คือยอดที่เราจ่ายไปทั้งหมดนะคะ อัลฮัมดุลิลลาห์อิ่มมาก